สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
รายการรักพุทธศิลป์ถิ่นสยามนะครับ กับผมเอกอัคคี ที่นี่ อาเต๋าเล่าเรื่องพระครับ สวัสดีครับอาเต๋าครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อาเต๋าครับเรามีแขกรับเชิญพิเศษ
ครับ
หล่อมาก
ครับ
จัดไว้ตรงกลางเลย
เอ
โอ้โห
สวัสดีครับพี่โก้ครับ
อ
นี่คือพี่โก้กันตนา
ให้ผม
เออ
สวัสดีผู้อาวุโส
นั่งเป็นพระประธานเลยเนี่ย
สวัสดีผู้อาวุโสยัง
อ้าวพ่อครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออ
โอ้โหมีโอกาสได้มาหาพ่อที่บ้านเลยนะครับก็ดีใจมากครับ
ครับ วันนี้เป็นวันพิเศษอย่างที่เราเคยทิ้งท้ายไว้
ครับ
เรื่องราวของจักรพรรดินิรันตรายนะครับ พระเครื่องที่ถือว่าเป็นจักรพรรดิแดนใต้ นะโมโพธิสัตโตอคันติมายะอิติภควา
ครับ
คำนี้เนี่ยถ้าคนที่นับถือพระเครื่องไม่มีใครไม่รู้จัก
ครับ
บทสวด
ครับ
นะครับ อัญเชิญคุณแห่งพระโพธิสัตว์
ครับ
ทะเลใต้หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ เขาบอกว่าสวดทุกวัน นะครับ จะช่วยให้เราแคล้วคลาด แล้วก็เจริญในชีวิตในหน้าที่การงาน แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าคำว่าแคล้วคลาดมันก็คือเฉียดอันตรายเนี่ยไม่ให้เข้ามาก้ำกลายใช่ไหมครับ
ครับ
ครับ
บุคคลเนี้ยเหตุผลที่เชิญมาเพราะเขาเฉียดไปเฉียดมาครับ เรื่องราวของ ความเป็นความตายเนี่ยค่อนข้างเยอะครับ
ครับ
อยากให้เล่าประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงพ่อทวดเนี่ย
ประสบการณ์
แต่ก่อนจะเล่าเนี่ย เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อนผมอยากจะให้อาเต๋าเล่าเรื่องพระ
ครับ
หลวงพ่อทวดที่สะสมไว้เพราะเราทิ้งท้ายไว้ครั้งก่อนว่า
ครับ
ที่หาไม่ค่อยเจอหาไม่ค่อยได้ แล้วคนบอกว่าพอไม่เห็นไม่มีหรอก
อืม
เนี่ย วันนี้มีแล้ว อยู่ตรงหน้าเลย
ครับ
ก็คือหลวงพ่อทวด เนื้อว่านสบู่เลือด
ครับ
พิเศษยังไงครับองค์นี้
คือพิเศษอยู่ที่ไอ้ตอน <coughs> เขาว่าว่านสบู่เลือดนี่หายากมาก
ครับ
แล้วโดยเฉพาะ ในเนื้อว่านน่ะมันมีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในอยู่ในเนื้อว่านอยู่แล้ว
อ๋อ แบบคงฤทธิ์
อ่า
อยู่ในตัว
อยู่ในตัวอยู่แล้วเพราะตอนนั้น ในสมในสมัยนู้นที่สร้างเนี่ยซึ่งน้อยมาก
ครับ
แล้วจะหาองค์ที่สมบูรณ์สวยงามเนี่ย
ยิ่งยากเข้าไปอีก
โอ้โหยิ่งยากเข้าไปอีก
อ๋อ ยาก double ยาก ยากทับซ้อนกันไปเลยเคย
อืม
เพราะว่า
เห็นไหมพี่โกเคยเห็นไหม
ไม่เคยเห็นนะเนี่ยวันนี้มาเห็นโอ้โหไม่กล้าจับเลยพ่อ
เออ ก็ว่าถ้าถ้าจับนี่ก็
สวยมาก
ถ้าดูเนี่ยบุญตา ถ้าจับนี่วาสนามือ
เออ
<laughs> แต่ถ้าล่วงเนี่ย
โอ้
เออเป็นชะตาชีวิต <laughs> เออ
สวยมากเลยครับ ขอขอขออนุญาตสัมผัสสักนิดนะ
เออ เออผมเองยังขอแค่บุญตาเลย
ครับ
ยังไม่อยากจะวาสนามือเสียวนะนะครับ
ฮะ
หาได้ยากมากนะครับ ความเป็นมาที่ได้มาครอบครองเป็นยังไงครับ
นะ
องค์นี้เนี่ยมายังไง
ก็เก็บรักษาไว้อย่างนี้มานานแล้ว
อ่า
เนี่ยเก็บรักษานานแล้ว
ครับ
เพราะเมื่อเมื่อเมื่อสมัยนู้นน่ะ
ครับ
เมื่อเมื่อสมัยนู้นน่ะ เอ่อทาง ทายาทของพญาแสน
ครับ
ก็เอามาไว้ให้ ส่วนหนึ่งมากพอสมควร
โอ้มามอบให้เลยเก็บรักษาไว้เลย
เออ ก็เขาไม่รู้ไปทำอะไร ผมเก็บแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไร
<laughs> ก็เนี่ยก็มาให้เพื่อเป็นวัตถุดิบให้เราจะได้ศึกษาหาความรู้กันในวันนี้ไง
อืม
อ่าครับ
ใช่ไหมครับ
เพราะเพราะฉะนั้น เอ่อเรื่องหลวงปู่ทวดเนี่ย
ครับ
นะ ซึ่งเป็นที่ลือลั่นกันไปทั่วว่าท่านศักดิ์สิทธิ์มาก
อ่า ครับ
ถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ไอ้เรื่องประสบการณ์ไม่ต้องพูดถึงแต่คน
อ่า
ใช่
ที่เล่าได้ดีที่สุดคือ
คนที่ประสบมา
ประสบมา
เพราะเรายังไม่เคยประสบ
ผมประสบมาหลายเรื่องเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง
อ้าว เออโอ้
อ่าโอ้โหมีประสบการณ์
ผมในฐานะคนใต้ในวันนี้ต้องเจาะลึกเลยอ่า
เออ
เรื่องราวของพระเครื่องสายใต้เนี่ย ไม่เป็นสองรองใครก็คือหลวงพ่อทวดนี่แหละ
ครับ
เริ่มจากแขกรับเชิญเราก่อนดีกว่า
เออ
ประสบการณ์เกี่ยวกับหลวงพ่อทวดเป็นยังไงครับ
ครับก็ เริ่มกันตั้งตั้งแต่เด็กๆเลยดีกว่านะฮะแต่ว่าถ้าพูดถึงว่า
ครับ
พระเครื่องนิรันตรายเนี่ย กู้ภัยทุกคนนะผมทำงานอยู่มูลที่ร่วมกตัญญูเนี่ย
อ๋อครับ
ทุกคนที่บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่เก็บศพหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่ที่เป็นนอพยาบาลหรือว่านอเขตอะไรเงี้ยเขาก็จะมีหน้าที่
ครับ ครับ
เก็บผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
อ่า ครับ
ทุกคนเนี่ยจะยืนยันเลยว่าไม่เคยเห็นคนที่ตายโหง
อืม
นะฮะตายแรงเนี่ย
อืม
ใส่หลวงปู่ทวดเลย
คือหมายความว่าเวลาเราไปเจอผู้ประสบเหตุประสบภัยอุบัติเหตุรถชนหรืออะไรก็ตาม
ครับ ครับ
บนร่างของผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่เคยห้อยหลวงพ่อทวด
ไม่มีครับไม่มีครับ
ไม่มี หลวงพ่ออื่นอาจจะมีบ้าง
ครับผม
ละไว้ในฐานที่เข้าใจ แต่เท่าที่ยืนยันเลยคือไม่มีหลวงพ่อทวด
ครับ ครับแล้วคนที่เป็นเจ้าหน้าที่เนี่ย
อ๋อครับ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิเนี่ยเขาอยากได้ไว้มากเพราะว่าอยากอยากไว้คุ้มครองตัวเอง
ไว้ไว้
อ่า
ไว้อุ่นใจนะ
อ่าอาราธนาขึ้นคอเพราะว่าเป็นพระที่
อ่า อาราธนาขึ้นคอ
พูดง่ายๆว่าถ้าใส่แล้วเดินทางเนี่ยแคล้วคลาดปลอดภัยแน่นอน
อืม
อย่างตัวผมเองเนี่ยผมเริ่มมาตั้งแต่เด็กๆลุงผมเขาเป็นเซลแมน
ครับ
ก็ไปไปเช่าพระหลวงปู่ทวดมาจากวัดช้างให้เนี่ย
ก็อ่า ครับ
นะฮะเป็นเหรียญเหรียญเล็กๆนะฮะ
เหรียญเม็ดแตง
อ่าเหรียญเม็ดแตงเหรียญ กลมๆหลายๆรุ่นเนี่ย
ครับ ครับ
แล้วก็มาแจกลูกหลานผมก็ใส่
อืม
เป็นคนเดียวที่ใส่แล้วผมไม่ได้เลี่ยม
ครับ
นะฮะผมไม่ได้เลี่ยมก็คือเปิดหน้าเปิดหลัง
ครับ
แล้วพระเนี่ยก็สึกเลยสึกหน้าสึกหลังเลย
อ่าเฮี้ยนเฮี้ยนเขาเรียกเฮี้ยนอ่า
เห็น อ่าเห็นแค่รู้ว่าเป็นหลวงปู่ทวดแค่นั้นเอง
ครับ
ก็มีวันหนึ่งผมก็ไปเล่นอยู่หลังบ้านคนเดียว
อืม
บ้านยายอยู่ต่างจังหวัด พี่สาวผมก็ได้ยินเสียงตุบตุบตุบแล้วก็ลงไป หล่นลงไปในน้ำไปติด
อ๋อเป็นตะลิ่งอะนะ
อ่าตะลิ่งคือสะพานมันยื่นลงไปใช่ไหมผมก็ไปเล่นแล้วมันลื่นทรงไหนก็ไม่รู้ลงไปแล้วมันไปติดกอผักกระเฉดผมก็ดิ้นยิ่งดิ้นยิ่งยิ่งไม่ขึ้นอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อ๋อมันก็
กอผักกระเฉดอ่ะมันจะพันไปเรื่อย
มันก็พันนะ เด็กอะนะอืม
แล้วก็ แวบหนึ่งเนี่ยพี่สาวผมเนี่ยเขาคิดว่าหมาตกน้ำ เขาพูดให้ผมฟังทีหลังนะหลังจากดึงผมขึ้นมาเขาก็ยื่นมือไปดึงขึ้นมา
อ่า ครับครับ
รอด
เออ
เรื่องน้ำเนี่ยโอ้โหผมก็ แล้วผมถามพี่สาวผมว่ารู้ได้ไงว่าผมตกไหมไม่รู้หรอก
อืม
นึกว่าหมาตกน้ำ
อื
ก็เลยเอามือขึ้นมาหยิบ
ม นั่นก็เรียก
ดึงผมขึ้นมา
เฉียดตาย
อ่าอันนี้
อ่าครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเนี่ย
ครับ
รับน้องที่ที่มหาลัยตอนนั้นไป ไปรับน้องที่เข้าปีหนึ่ง
ครับ อืม
เขาให้ผมไปเป็นหัวหน้ากิจกรรมผมก็ไปคิดกิจกรรมให้เขาแล้วก็เดินลงไปในทะเลคือทดสอบจิตใจอ่ะให้รุ่นน้องเนี่ยเดินไปหาเราแล้วก็ไปยืนลอยคออยู่
ครับ ครับ
เอ๊ะก่อนหน้านั้นเนี่ยเราจะทำอะไร ผมก็ห้อยหลวงปู่ทวด หลัง หลังเตารีด
ครับ
เอ้ยไม่ใช่หลังเตารีดหลังตัวหนังสือพ่อให้
อ่าเป็นเนื้อ
ปีศูนย์ห้า
เนื้อโลหะ
อ่าปีศูนย์ห้า
ครับ
ผมก็เลย เขาบอกว่าหลวงปู่ทวดเนี่ยเหยียบน้ำทะเลจืดนะพ่อนะ
อืม
ฉายาท่านเราก็ลองเลย
อ่า
ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรก็คืออยากจะลองพุทธคุณน่ะว่า
อ่าก็ไหนไหน
ที่เขาพูดกันน่ะจริงไหม
ไหนไหนๆเราก็อยู่ในทะเลแล้ว
เออผมก็อยู่ในทะเลโอ้โห
อ่า
ทำไมเราพอน้ำมันทะลักเข้าไปในปากเนี่ยมันเค็มมากเลย
ครับ
ผมก็เอาหลวงปู่ทวดมาเลย หลวงปู่ครับถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์จริงเนี่ย
อืม
ขอให้น้ำในมือผมเนี่ยที่ที่ผมวางแล้วมีหลวงปู่ด้วยนะ ให้กินแล้วจืด
อืม
ผมก็ช้อนเลยช้อนน้ำทะเลเลยซดเข้าปาก ผมซดหมดเลย
เป็นไงครับ
ไม่เค็มแม้แต่นิดเดียว
โอ้โหนี่เด็กลองของนะเนี่ย
แล้วตั้งแต่นั้นมาผมไม่กล้าลองของกับท่านอีกเลย
อ่าอันนี้ก็เรียกเด็กลองของนะเนี่ย
ไม่กล้าลองของกับท่านอีกเลย
เออ
เพราะรู้เลยว่า
นี่คือประสบการณ์เจอกับตัวของจริง
นี่คือของจริงครับผม
แล้วของคุณอาล่ะครับ
เดี๋ยวผมยังมีอีก
เอายังมีอีกเหรอโอ้โห
ผม ผมบอกแล้วว่าถ้าให้ผมมาพูดอะเรื่องหลวงปู่ทวดเนี่ยผมเต็มเต็ม
อืม เฮ้ยเรากลับกันเถอะ
เดี๋ยว เอาสั้นๆสั้นๆอันนี้สั้นๆ
<laughs> โอเค ครับ
คือเมื่อกี้ที่เปิดรายการมาเนี่ยนะโมพุทธัสโตกันติมยะอิติภควาเนี่ย
ครับ ครับ
ผมเนี่ย ท่องจนขึ้นใจแล้วผมก็สักไว้ที่หลัง
อ๋อ
เนี่ย
ครับ
คาถาบทเนี่ยผมสักไว้ที่หลัง
อืม
แล้วผมก็ออกแบบตัวหนังสือว่าเป็นลายเป็นเป็นตัวหนังสือเนี่ยมาจากลายสือไทย
ครับ
เป็นพ่อขุนรามออกแบบ
เป็นตัวเขียนโบราณอืม
ตัวโบราณแล้วผมก็ให้น้องที่เขาเรียนเพาะช่างเนี่ยมาสักเป็นสักเข็มนะพ่อตื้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 อเนี่ยสักแบบ รุ่นใหม่อ่ะ
ครับ
เขาก็บอกว่าเออพี่พี่ช่วยบอกหลวงปู่หน่อยได้ไหมบอกเอาทำไมอ่ะ ก็สักเลยดิสักเลยสักเลยพร้อมแล้วบอกกดไม่ลง
แทงไม่เข้า
กดไม่ลงแทงไม่คือคือกดเข็มไม่ลงอ่ะพ่อ
อืมอืม อืม
ผมก็เลยอธิษฐานถึงท่าน พออธิษฐานถึงท่านปุ๊บท่านก็ลงมาสวด
ครับ
สวดอ่าแล้วก็ น้องเขาก็อ่าไล่บทยาวคือ
อืม ครับ
คือสักยาวทีเดียวอ่ะจนจบบทนั่นแหละ
อันนี้โปรดใช้วิจารณ
อ่าอันนี้ความเชื่อ
วิจารณญาณ ในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
สุดท้ายสุดท้ายท้ายสุดก็คือแรงมากก็คือผมไปถ่ายรายการที่เชียงใหม่
อ่า ครับ อ่า ครับ
นั่งรถกันไปสิบเอ็ดคนขากลับนะฮะขากลับแล้วว่าวันนั้นน่ะผมก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ย
ครับ
ผมใจคอไม่ดีเลยผมมีเซนส์อะไรบางอย่างว่าเออ อย่าอย่าพูดเรื่องไม่ดีนะ
อืม
หรือว่าด่าด่าอะไรที่เป็นคำหยาบอะไรเงี้ยผมบอกว่าให้พูดดีๆก็น้องๆมันก็ไม่เชื่อผมมันก็พูดกันสนุกสนานสนุกปากกับพูดง่ายๆพอมาถึงที่ลำปางเขาเรียกสลกบาท
ครับ ครับ
ไอ้ตรงนั้นเนี่ยข้างทางมันจะเป็นเอ่อ เอ่อเขาเรียกเป็นที่ฝังศพของของคนทางเหนือ
อ่า เหมือนสุสาน
อ่าซึ่งอ่าสุสาน
อืม
ก็จะมีรถซ้ายมือเนี่ยเป็นรถพ่วงใช่ไหมฮะเป็นรถพ่วง
ครับ
แล้วก็รถตู้ผมเนี่ยตามหลังมา ก็ขึ้นผมนั่งข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังแปดแปด เก้าคน
ครับ
ข้างหลังพอออกมาปุ๊บก็แซงขึ้นไปคนขับรถเนี่ยแซงขึ้นไปผมก็ไม่ไม่เคยทักไม่เคยท้วงเพราะว่าผมเชื่อว่าเขาอะรู้
ก็มีประสบการณ์อืม
อ่าเขามีประสบการณ์คือเขาเป็นไรผมก็เป็นด้วย
อืมอืม
ก็แลกกันแล้วก็ผมก็มองเห็นข้างหน้าแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นแบบช่วงบ่าย
ครับ
มันสะท้อนแสงอ่ะมันย้อนแสงอ่ะพูดง่ายๆ
อืม
แล้วก็มีมีรถบรรทุกแตงโมเต็มคันรถเลยวิ่งลงมาจากเนิน
ครับ
ไอ้ทางนี้เขาขึ้นไปขึ้นไปเต็มลำแล้วฮะพ่อหลบไม่ได้ละ
อืม แซงขวาขึ้นไปเลย
เออที่พายดิ
อ่าหลบไม่ได้แล้วน่ะซ้ายก็ติดใช่ไหมฮะขวาก็ตกทาง
อืม อืม
หลบไม่ได้แล้ว ผมก็มองหน้าครั้งเดียวหันมาปุ๊บก็ตั้ม
ถึงเลย
กระจกข้างหน้าเนี่ยแตกโบ๊ะแล้วก็
อืม
ตัว ตัวของคนขับเนี่ยสะดุ้งอย่างนี้ขาก็ดุ้งขึ้นมา
โอ้ย
แต่ว่าเขาก็ประคองรถพยายามก็ประคองรถผมเนี่ย
ครับ
เบลเนี่ยรัดตึ้ง ดึงจนแบบ คอผมเป็นรอยอ่ะ
บาดคอเลย
ไม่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 บาดนะเป็นรอยเฉยแล้วเขาก็โยกเข้าซ้ายโยกเข้าซ้ายก็ไปกระแทกรถพ่วง
อืม อ่า ครับ
แล้วก็ทีนี้มันก็ด้วยแรงกระแทกเนี่ยมันก็ออก
เปลี่ยนขวาอีก
ข้างทาง
อืม
ข้างทางก็จะมีต้นไม้อะตรงนั้นน่ะเป็นเป็นสวนสวนเหมือนต้นยางไง
ครับ
พี่เอกสวนเหมือนต้นยาง มันก็พลิก ไม่รู้มันแคล้วคลาดอะไรมันสุดของที่สุดอ่ะ ต้นไม้เนี่ยมันไม่มีทางที่จะรถทั้งคันรถตู้ทั้งคันเนี่ยขวางเข้าไปอ่ะแต่มันไม่โดนต้นไม้สักต้นเนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะพี่เอกว่า
อืม อืม
เอออันเนี้ยมันมันเบิ้ลซ้อนเบิ้ลเลยอ่ะมหัศจรรย์ซ้อนมหัศจรรย์จริงๆ
แปลกแปลก ครับ อืม
แล้วลงไปพอฝุ่นมันจางอ่ะพ่อผมก็ดึงเบลออกมาผมก็ดูตัวเองเฮ้ย ไม่มีเลือดสักหยดเลย
ครับ
ไม่มีเลือดสักหยดเลยผมก็หันไปดู คนขับสลบไปแล้วซ้ายมาผมลงไปปุ๊บน้อง มาคาอยู่ที่ล้อรถ
อ่า
อ่าล้อรถแต่ไม่เป็นไร
ครับ
นะเขาก็บอกปวดคออย่าอย่าอย่าเพิ่งจับเขา
อืม อืม
พอฝุ่นจางปุ๊บไอ้คนที่ล่วงประตูมันเปิดนะฮะรถตู้ประตูมันเปิดกระเด็นออกไปสามสี่คนเลือดมาเต็มหน้าเลย
อืม
เดินมากับชาวบ้านก็มาช่วยกันข้างหลังนี่เบาะหลังนี่คือแบบว่าต้องต้องผ่าตัด
ครับ ครับ โอ้
เนี่ยเย็บเย็บตรงเนี้ยใส่ ใส่เจลใส่ซิลิโคน
หน้าแตกอะไรไปอืม
คือทุกคนได้ ได้เลือดทั้งนั้นแต่ผมกลับมาที่บริษัทกนาเนี่ย
ครับ
ทุกคนถามผมว่าอาจารย์โก้ห้อยพระอะไร
อืม
ขอไว้มั่งขอขอขอบอกโอ้ย ไปขอได้ไงเรามีอยู่องค์เดียว
อืม
ผมก็บอกผมก็มีอยู่องค์เดียวผมก็ห้อยหลวงปู่ทวดนี่แหละ
อย่าลืมนะครับติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe รายการให้กับพวกเรานะครับเป็นกำลังใจกันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ